ສຸກສະບາຍດີ เอฟ ซี บ่าวเสียงแคนแดนเมืองพลทุกคนเด้อมื้อนี้ว่า เอฟ ซี เพิ่นขอมาว่าให้แนะนำเป่าเพลงต่อต้านพี่น้องเนาะถ้าผิดพลาดประการเลยก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อมื้อนี้มาแนะนำการเป่าแคนขั้นพื้นฐานเป็นเพลงต่อต้านเนาะพี่น้องเนาะพอข้าพเจ้าก็บ่เคยบ่เก่งจะเทื่อเนาะโน้ตนี่แต่ว่าเพิ่นขอมาต้องแนะนำให้เพิ่นเนาะเมื่อกี้ก็เป่าทดลองพี่น้องเนาะก่อนอื่นต้องจดเอาโน้ตก่อนเด้อโน้ตนี่เลยแม่นมันมีอยู่โน้ตเนาะโดฟาเลโดเลเลฟาลาโดเลลาซอนซอนซอนฟาโดเลฟาซอนฟาลาซอนโดฟาเลโดฟาเนี่ยมันเป็นอันวรรคหนึ่งเนาะแล้วก็ไปวรรคต่อไปลาโดเลลาซอนลาโดเลฟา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 มันจบเนาะถือว่ามันจบเนาะมันใบพวกพี่น้องเนาะสว่าจดเอาเทื่อละเทื่อละสามแถวเด้อเสื้อละสามตัวเนาะเพื่อจดเอาก่อนโดโดนี่มันโดโดไม่ความหมายเขาเป่านี่แน่เนาะความหมายมันนั่นเนาะโดฟาโดนี่แล้วก็วรรคต่อไปลีโดลีลีมันอัดได้โดโดลีลีนี่อัดเอาเนาะแต่ว่าจดมันเป็นโน้ตไว้เด้อแล้วก็ฟาลาลาแล้วก็โดเลลาลาตัวมันตัวตัวนี้จะเป็นลาลาสูงเด้อพี่น้องเนาะลาคือซอนนี่นะลาซอนนี่นะมันนั่นลาสูงแล้วก็ฟาโดลีฟาซอนฟาลาซอนโดฟาเลฟาฟาลาโดเลลาซอนลาโดเลฟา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 เป็นจบเนาะมันขั้นพื้นฐานซื่อๆแต่ว่าเขามันย่ำเอาเด้อพี่น้องเนาะเขาเป่าว่าอันอันโดโดฟาโดนี่ก่อนเนาะต่อเรเนี่ยโดเลโดโดฟา ยันคู่ก็ได้พี่น้องผมเคยเล่นยันคู่มันก็ได้เนาะถ้ามักเสียงสูงนิดนึงก็ยันเดียวเดียวนะ วันนี้จะเป่ามันเป็นจังหวะเนาะ เป่าเยินๆก่อนพี่น้องเนาะ โดฟา โดเลอันโดโดเล นี่มันตัวตัวเสียงโดนี่มันอัดไว้เนาะอัดไว้แล้วมันย่ำเสียงมัน ลากับเสียงลีไว้พร้อมเดียว มันจะยากเป็นแบบนี้เลยพี่น้องเนาะ เดดลาอันฟาลา อัดคู่กันได้เด้อโบยเนาะ อัดคู่หมดเลยก็ได้พี่น้อง สมมติว่านั้นนะมันจะเป่าเยินๆเนอะเป่าเป็นโน้ตเลยอัดพร้อมเดียวเลยก็ได้พี่น้องเนาะ นี่แล้ววันนี้เราอัดก็ได้อัดคู่ก็ได้บัดคู่ก็ได้เนาะแต่ว่าธรรมดามันมักเนาะหรือก็ตามสไตล์ของผู้ที่ห้องเนาะ สมมติว่าบัดนี้เราเป่าไปต่อก็ได้เนาะ ເພງຕໍ່ຕ້ານພີ່ນ້ອງເນາະ ຖ້າຜິດພາດປະການໃດຕ້ອງຂໍໂທດ ອັນນີ້ເປັນພື້ນຖານຊື່ໆເດີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ອັນຈົດເອົາມືກໍໄດ້ເນາະ ຄ່ອຍຈົດເອົາພີ່ນ້ອງ ຈະອ່ານເທື່ອລະໂຕເລີຍເດີ້ ທຳອິດກໍໂດ ຟາ ໂດເນາະ ເລ ໂດ ຕົວໂດນີ້ອັດໄວ້ລະຫຍ່ຳສຽງເລເຊີລາພ້ອມເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ອັນບອນວ່າອັນ ອັນໂດ ຟາ ໂດ ເລ ໂດ ເລ ເລ ນີ້ເລນີ້ຄວາມໝາຍວ່າອັດລາ ສຽງເລອັດພ້ອມກັນເລີຍເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ມັນເປັນຫຍ່ຳເນາະ ແລ້ວກໍຟາ ລາ ໂດ ເລ ລາ ຊອນ ຟາ ໂດ ເລ ຟາ ຊອນ ຟາ ລາ ຊອນ ໂດ ຟາ ເລ ໂດ ຟາ ລາ ໂດ ເລ ລາ ຊອນ ລາ ໂດ ເລ ຟາ ເລ ອັນເລ ຟາ ເລ ຟາ ນີ້ໝາຍຄວາມໝາຍຈົບພີ່ນ້ອງເນາະ ເລ ຟາ ເລ ໝາຍຄວາມໝາຍຈົບ ອັນຄືເພງອະນະ ເປັນແບບເພງ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ອ່ານ ແຕ່ບັດນີ້ເຮົາເຮົາເຮົາບໍ່ເຮົາບໍ່ບໍ່ຮຽນໂນ້ດບັດນີ້ ເຮົາຈື່ວ່າ เตียวเตียวเตวเดวแต่ตะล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 ะเตวเดวละละแต่เตียวตะเดวเดเตียว แต่เตียวละเตวเดวเตียวตะละเตวเดวแต่ตะละเตวเดวดาดาตีตะละละเตียวเตียวเตียวละเตเตียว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 เดวเดเตียวเตวเดเตวเดวเดวเตียวเดวเดเดดึงเตวเดเดวเดวเดวเตียว เตียวเตียวเตียวเดวเดวเดเตียว เตเตียวเตวเดวเดเตียวบัดนี้เรามาซื้อโน้ตบัดนี้เนาะ โดฟาโดเลโดเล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 ฟาลาโดเลฟาซอน ฟ โดเรฟาซอนฟา ลา ซอนโดฟาเลโดฟาลาโดเล มันลาเลมันจะย่ำเข้าไปเนาะแต่ว่าเขาเล่นเป็นคู่เลยนะพี่น้องเด้อ ลาซอน ลาซอนนี่คือจะจบไปเนี่ยลาซอนลา โด โด แล้วก็เลฟาเลฟาเล ต่อสู้ไป ใจเก่งกล้าเอาใส่สารนาต้องได้แน่นอนเอาใส่สารนาต้องได้แน่นอนบัดนี้เราก็มาซื้อลาซอนลาเลโดโดนี่ ลาเลฟาเลนี่นี่ บ่ มันนี่มันมันจะซ้ำเดียวได้มันลานี่มันอัดคู่พี่น้องแต่ว่าอันนี้เป่าเป็นโน้ตแล้วมันเลฟาฟานี่มันจบ เพื่อพี่น้องเขาเจอนะเด้อเนาะมันจะสับสนหน่อยหนึงเนาะ แต่ว่าเขาอ่านโน้ตนี่อ่านโน้ตมันบ่ได้พี่น้องต้องจื่อว่าแต่แตวแต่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 มันเต่านี่ก็เลยเต่าเต่าเต่าสูง เต่าต่ำ เนี่ย มันมันจะหย่ำสมมติว่ามันโดนลาลานี่ความหมายลาลาเนี่ยเราเราตัดลงมา เนี่ยโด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  มันต้องเป็นแบบนั้นเนาะ สมมติว่าเขาเป่ามันเป็นคักๆ เอาอันนั้นก่อนเนาะครับพอเขาเจอแล้วคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องใต้คอมเมนต์มาเนาะ นี่ก็มันแนะนำการเป่าแคน สิ่งสำคัญเราต้องจื่อโน้ตก่อนเนาะ โน้ตแคนก่อนพี่น้องเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามบ่าวเสียงแคนแดนเมืองพอได้เด้อ เอฟ ซี คนขอมาว่าเออแนะนำเป่าแคนเนาะ งานเป่าแคนเป็นแต่ว่ามันมันเพลงกันตัวนั้นมันจะต่อได้นะพี่น้องเนาะหลังจาก ต่อต้านและกูซาดนะ สมมติว่านั้นเนาะเอาฝากไว้ในซันนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย